สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำรีวิวเปรียบเทียบนะคะของชิ้นเล็กๆของ Louis Vuitton กับของ Chanel นะคะที่ตัวเองคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูสีนะคะแล้วก็หลายๆคนอาจจะคิดอยู่ว่าเอ๊เลือกใบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีด้วยกันสามคู่นะคะก็ถ้ายังไงสนใจคลิปไหนก็ติดตามชมกันได้นะคะ ก็สำหรับอันแรกนะคะจะเป็น Lv Zippy Coin Purse นะคะใบนี้เป็น Multicolor นะคะแล้วก็อันนี้นะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะแต่ว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับแบบ small wallet แล้วก็มีตัว zipper นะคะคล้ายๆกับของ Louis Vuitton นะคะก็มาดูความยาวของทั้งคู่นะคะความยาวของทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดเซนติเมตรเท่ากันเลยนะคะอย่างที่เห็นนะคะเท่ากันความสูงหรือว่าความกว้างเนี่ยอยู่ที่อ่าของ Louis Vuitton เนี่ยอยู่ที่ แปดจุดห้า เซนนะคะของตัว Chanel เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนนะคะก็จะเตี้ยกว่านิดนึงนะคะของ Chanel แล้วก็ด้านข้างนะคะเปรียบเทียบกันอยู่ที่ประมาณสองเซนเท่าๆกันนะคะ เคยทำรีวิวเฉพาะตัว Louis Vuitton มาแล้วนะคะลองติดตามชมกันได้แต่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเปรียบเทียบนะคะคือสำหรับ Louis Vuitton เนี่ยพอเราเปิดแบบซิปนะคะจะบอกว่าซิปของ Louis Vuitton เนี่ยจะ smooth มากนะคะถ้าเทียบกับของ Chanel smooth กว่านะคะเปิดขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็ด้านบนก็จะมีช่องสลับใส่การ์ดด้วยกันเนี่ยสามช่องนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งด้านเป็นแบบบางๆนี้หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามนะคะมีช่องสลับใส่เหรียญหรือว่าใส่พวกใบเสร็จนะคะตรงนี้แล้วก็มีตรงกลางใส่การ์ดได้อีกนะคะด้านล่างก็เป็นอีกหนึ่งช่องแล้วก็มีเหมือนกันนะคะสามช่องใส่บัตรนะคะ ค่อนข้างสะดวกนะคะใช้ได้หลายโอกาสนะคะส่วนตัวแล้วนี่ค่อนข้างชอบมากนะคะสำหรับของ Louis Vuitton มาดูของ Chanel นะคะของ Chanel เนี่ยพอเปิดซิปขึ้นมานะคะซิปเนี่ยไม่ลื่นไม่ smooth เท่าของอ่า Louis Vuitton นะคะแต่พอเปิดขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็จะมีด้วยกันสามช่องนะคะคือมีช่องใหญ่ด้านนี้อันนึงนะคะมีหนึ่งช่องแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งแบบนี้แต่ว่าไม่มีช่องสำหรับอ่าเก็บการ์ดเดี่ยวๆนะคะสำหรับของอ่า Chanel นะคะก็เดี๋ยวเทียบกันนะคะถ้าเรากางออกแบบนี้นะคะ ก็ถือยากนิดนึงเนาะ เอ๊ะ ถ้ากางออกนะคะก็จะประมาณขนาดนี้นะคะพอๆกันนะคะพอๆกันแต่อย่างที่เห็นนะคะข้างในนะคะ จะต่างกันนะคะส่วนของอ่า Louis Vuitton เนี่ยเขาจะค่อนข้างจัดของจัดระเบียบของได้มากกว่านะคะถ้าเทียบกับของ Chanel นะคะเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะอย่างเช่นสมมติว่ามีแบงค์ห้าสิบของออสเตรเลียดอลลาร์นะคะ ก็สามารถใส่เข้าไปในตัวของอ่า Louis Vuitton เนี่ยได้นะคะแล้วก็ยังเหลือที่อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูแบงค์ที่มันใหญ่ขึ้นหน่อยก็จะเป็นอันนี้เป็นอ่า หนึ่งร้อยนะคะแบงค์ร้อยของ Chinese หยวนนะคะใส่เข้าไปนะคะ ก็ยังเหลือที่ได้นะคะสามารถปิดซิปได้นะคะคือแค่พับครึ่งเนี่ยก็ได้แล้วนะคะแต่ว่าของ Chanel นะคะมาดูกัน ของ Chanel นะคะ ตัว ห้าสิบ ดอลลาร์โน้ตเนี่ยสามารถใส่ได้นะคะ คือแบบพอดีเป๊ะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลองใส่ตัว Chinese หยวนเนี่ย หนึ่งใบไอใบหนึ่งร้อยนะคะ ไม่สามารถใส่ได้นะคะ คือเขาจะเกินขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาสูงไม่เยอะเท่ากับของตัว Lv นะคะ คือถ้าเกิดว่าจะใส่แบบ ธนบัตรที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยคงต้องพับแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้มากกว่านะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าให้เลือกชิ้นเดียวเลยเนี่ย จะเป็น Lv Zippy Coin Purse นะคะ เพราะเนื่องจากว่าสามารถจุของได้เยอะกว่านะคะ แล้วก็จัดระเบียบของได้มากกว่านะคะ แต่สำหรับของ Chanel เนี่ย เป็นอะไรที่แบบมันดูน่ารักนะคะ มีตัว ซี ซี อะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ แต่ถ้าเกิดสลับคู่นี้เนี่ย ให้เลือกเองจริงๆเนี่ย จะเป็น Zippy Coin Purse ของ Louis Vuitton ค่ะ